เขาเ,ออเขาเรื่อนน่องใจแล้วอ๋อตัวอมาเองขนาดอ๋อตัว น้องจ้อยไรของนะบ่ดยสบายดีวะจี๊ของน้องเองเ้อะองยังบ่าวทรงบ่าวทรงโดยผู้ติดตาม่าไรแล้วผู้ติดตามหาก็เฮ็ดนี่นะผู้ติดตามสองร้อยปลายหนึ่งโอ้ปานนั้นว่าอ้ก๊อกอ้าติดตามเป็นบ่าวทรงชื่อนีนโดยผมมีปลายบ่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 าวน่บาทรงอย่างเดียวบ่าวทรงบ่าวทรงบ่าวทรงโดยโดยเบ่าวทรงอย่างเดียวโดยโดยโดย โดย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 สบายดีน้องเท่ห์เลยสบายดีไม่จังได้เนาะทั่งจะของเฮือนสบายดีเด้อเป็นจังได้เขาก็ซื้อกลับดีใจฮะดีใจแล้วเนาะมือที่รอคอยมานานแล้วนี่เนาะโดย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 มาแบบกระทันหันเลยพึกพักมาบาดเดียว ทางๆรถกะไวรุ่นพี่น้องเอ้ยเป็นที่ทางเขาอย่างเดียว กำลังซูลูมุนพี่นอ้องเอ้ยบางเบาจิตนับมือนั่นมือนี่พี่นอ้องเอ้ยสะเปอรวใรุ่นมาปุปป๊บปัับมาบาทเดียว รุ่นพี่น้องเฮ้ยจอดจัดเลยนะกระสเพอกับสะเพอร์รถกระสเพอไว้รุ่น600ที่เลยดันเป็นดัน แต่ของเพื่อนก็นยืนยิ้มเป้ยเป้ลอยู่พี่น้องตัวน,นี้เนะี่ยจะเป็นเงินหนอ่องเฉยเนาะพี่น้องเราถุงเท้าห้าวขาจีบโมูหมาได้นอกอกเลาพี่น้องห้าวขากะอากะมาเนอห้าวขาจะเป็นยังโมโหดีเนาะ มันยังได้ทางพอว่าว่าคือว่าสีมาเมือนอื่นน้องคือมาเมือนนี้คือมากระตันหันเลยฟิดนัดบ่ <c oughs> จดจ่จะมาบาทเดียวมาแบบบ่ทันต์โตเลยน้องเอ้ยบอกเวียยมาบ่ทันอา้าวสบายดีเลยบอเวียยมาบ่ทันเลย มาซาบ่เพียงมาซาเนาะจอดจัดมาบาทเดียวจอดจัดมาบาทเดียวเลยขึ้นลุงหลาอยู่ดีส้นพุ่มพุ่มมาบาทเดียวก่อเงุนย

นน่หองหนึงพี่้องเอ้ยยงาง,างองยงอหาองพี่น้องบกเข่าชิ้นนีสิบสองกองข้อยเนาะนี่ท่องลอวกองละสองแซนไทยเข่าเลยแหละสองแซองซนหาหออมา ก่งวนยังหลังคาพไกีนี่มันอเน่ตัวนั้นเนาะเน่ไบอกเลยนะพนิ่ไดงเรื่องล้วนแาวมาแล้วเป็นหลังคาปูไปหมแบบว่าแงยนั่นยงนั่เนาะพูดเรื่องมาเกอดเสาบังคับโอ้ย่อยเป็นสีดีใจน้องๆไปน้องเนาะบ่งพันยิ้มเป้ยเปิดที่ไดี่เพื่อนใดซานคือมูเปิดขึนสีดีใจน้องนั่งยิ้มอยู่ กอดสาวโปเกย ขนาดพี่น in hey, <deal> ้องเอ้ยบ่มีคาเลยมันดุดดินกองนี่ใหญ่ยังบ้าแทบแทกมาแล้วจบแล้วพี่น้องเลยพันหยานมันตบออกแล้วพันเบาเยี่ยง เ,เ้ย,ยแป๊บเดียวจะเต็มเนาะไม่เนาไปซ้อมห้องอะไยัดบ่อหอดสมองด้วยเนาะแป๊บเดียวเนี่ยข้าเดียวแห้งขนาดอ้อผูทั้งจะของรถเกี่ยวมาแล้วคน้องเอ้ย เจ้าของรถเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องทั้งจ้าของรถพื้นกับพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยาได้น้องเทน้องเทอยากได้คือน้องเจอยู่บ่ฮะ bây giờ nào nông hồ phải, phải phê nông hồ nông phải phê nông <laughs> อููไไปปยเผ็ดคือบนทุยหลิ่นนี่ตูดตูดตูดแป๊บเดียวแล้ว ไยังได้บ่ดินนี่จะหลดก่อนน้องจ้อยส่องส่องน้องจ้อยเขาคิดว่าจิพออยู่บ่เนี่ยิพอยยอะจิพอยเยอะเนาะเต็มอยู่จังวาเนาะอ๋อสามเฟิ่งเพาะแรกมันจิเต็มบ่เต็มเนาะคับหมดเต็มก็น้องจ้อยขุดไส้แล้วบ้านี่ขุดนี่ดินในนานี่ยไส้เด้อน้องจ้อยเด้อคับหมดเต็มเด้อ อื่นหน,นะ,ะขึ้นคืขึ้ขออนโค้งหลังคาแล้วน้องจ้อยเนาะด้ยทางหลังคาอย่างอื่นอีกขึ้นเห็ดงานสั่นสูงอ,องย่บงน้องจ้อยน้องจ้อยก็ได้ขึ้นน้ำมูกอยู่บองานสั่นสูงหไหมเป็นในดบก้าขึ้นบอกเป็นบก้าขึ้นแคเห,เห็ดยังโมเป็อ๋อคิดว่าย่านตต๊ะใช่หรือเปล่าดีย๋ยวว่ายันทางเขาบอกท่าน,นั่นเนาะงานอยู่สูงนี่ รถดูดนี่มาแต่บ้านแล้วก็ต้องจ่ายอ๋อรถดูดมันจะมันซูมเนาะเพิ่นเอาน้ำเป็นรถบลูเบตได้ไหมเป็นบลูอ๋อรถหนึ่งเท่าไรนะเพิ่นไรสองแสนอ๋อรถหนึ่งสองแสนหาทั้งดูดเขาเลยเนาะอพออยู่บ่หากก็ได้สามหงหนึ่งค่ะ ยังอีกตั้งสี่บู่ไม่รูเอะ จเอยสิได้เหือนได้คานคือมูแล้วบ้าน,นม้ึงกระคาดว่าสิได้ขึ้นโครงหลังคาแลาพี่น้องเลยเพราะว่าเอาดินเข่าแล้วทั้งลุงล่ากัริ่มก่อแล้วกราะว่าสร้างกาไลสิได้แบ่งกันมาขึ้นโครงหลังคาพร้อมอื่นทั้งใหม่น้องจ้อยกัได้ครบแล้วแล้วแหละ Det er spennende! อกไปนองเออสีใดเลยส่องเลกๆเข้าก็ได้いいิดิต่ติดตามเบิ้งลิึคนวันนี้ก็มาเห็นตัวจริงนนองคนอ้นองคนคนหนาฮะแล้วเดินมอพี่นองเลยด้มาอยู่ไก่คนโอ้ยหัวนหอพันคนไองยินโอยเย เป็นมู่เป็นคู่กันพี่น้นองเอ้ยไปใสมากเลกัไปน้ำกันกับน้องจ้อยมาอยู่เอือนอยู่ซ่านรังเดียวกันเรียบเสมือนว่าน้องจ้อยกับเป็นน,น้องพูนึ่งอีกค้ดพูนแม่พี่น้องเลย อยู่บน้งนพี่น้องนอ12นดวันาจะรออยู่เพราะว่ามันกระขึ้นมาหลายแล้วพี่น้องเลยแพ็แอ้้เอ้าปุ๊บึ๊บตึ๊บปึ๊บึ๊บื้นห้เย แป๊บเดียวหนุงบอกพี่น้องซิบิ่ะเลยมาว่าบอกวาวศานักที่บอกพี่น้องเอ้ยวัขนาดผมซื้อไว้รุ่นคนนึงพี่น้องเอ้ยมาเหยียบเซ่เหยียบเซยรอดโดนกึ่ง 没变老了 องดาวพ่นปีนหลังคาแล้วผมมันปีน้องเอ้ยถูกน้องดาวปีนหลังคาเลยขึ้นไปยังเด้นอะนะขึ้นหลังคาผู้เดียวเลยน้องดาวเพิ่นมาทำแดงเลยพี่น้องเอ้ยหลบเสาเพิ่นไปเรียกมาเก็บงานตอนแรงขึ้นหลังคาผู้เดียวเลยขึ้นหลังคาเฮือนลุงหล่าพ่ม่พี่น้องเอ้ย จ่อยูจ่อยเขียดเียดยังจ่ยฮะเขียดบอไปท่านใดก่อนเมื่อกี้เี่เต้นเนาะนันั่ั่นั่นคุณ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 เฮ้นท่านท่าดีแล้ว่นนั่นเลียวมาแล้วแล้วเฮ้ยรถเถอดเถอะ ือนองดาวนี่ใหญ่เลยเนาะนกเจิดก็อยากได้ใหญ่ขึ้นลาวอยู่บ่อยากได้อยากได้เนาะใหญใหญ่เป็นีีคือสิดีเนาะนกเจ้ดเปิ้ตทำผู้ใหญ่ชวยบ่นกเจิดก็แบบได้ข้าวเราคิดว่านองดาวเห็นเองนะผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาชวยเนาะผู้นักเนาะนกดาวนียังเหมือนมาหลอกแดงกันนะนองดาวขึ้นราคาผูเดียวหอบแดง ขนไปมาได้เพียงมากินราคารอบเลงผู้เดียวเดดงครับใจเย็นๆเนด้อขึ้นถอยหลังมากน่ะ นกจ้อยขับปิ้นมาแบบนี้โอ้พออายุพออายุนนกจ้อยเนาะบอกบวชได้สุกเขาเนาะ ได้ตัวนึงแล้วได้ปกาแล้วเพ่นก่าคนกามือนักกจังดเดียวได้เพตัวเก่า cho bó nó rồi <laughs> xuống ngang xuống bạn bán bán đút không về tình